สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Miss ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล และศาสตร์แห่งการทำนายด้วยไพ่ โดยที่เราจะชวนทุกๆท่านนะคะ มาศึกษามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกับเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะนำเสนอเราก็จะ ไม่ได้มาทำ Pick a Card นะคะ เราจะมาทำช่วง Holy Myth Holy Myth ที่เราจะนำ เรื่องราวเกี่ยวกับไพ่แต่ละใบนะคะ จากแต่ละสำรับนะคะ ว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีตำนานอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ให้ทุกคนได้มา รับรู้ได้มาเรียนรู้กันนะคะ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่ามันต้องหาข้อมูลมาก แต่ว่าคราวนี้ก็ได้ฤกษ์ทำค่ะ ก็เลยทำขึ้นมาค่ะ และไพ่ที่เราจะนำเรื่องราวมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็เป็นไพ่จากสำรับ Thoth Tarot Card ค่ะ คราวที่แล้วเราทำ The Fool ไปนะคะ คราวนี้เราทำไพ่ถัดไปค่ะ ไพ่หมายเลขหนึ่ง The Magus ค่ะ หรือว่า The Magician ในสำรับอื่นนะคะ เรามาดูที่ไพ่กันชัดๆนะคะว่า The Magus Thoth Tarot Card เนี่ยนะคะ ตรงกลางจะเป็นรูปภาพชายหนุ่มนะคะ เป็นวัยรุ่นที่มีบุคลิกผ่อนคลายนะคะ มีความคล่องแคล่ว แล้วก็เขาทำท่าทางเหมือนกำลังโยนสัญลักษณ์ต่างๆ สัญลักษณ์ของไพ่นะคะ มีถ้วย มีดาบ มี อ่า ไม้เท้า มีเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขากำลังโยนสัญลักษณ์เหล่านั้นน่ะ คล้ายๆกับว่าเขาเป็นนักมายากล แล้วก็เล่นกลอยู่นะคะ โดยที่ที่เราเห็นได้ชัดเจนน่ะ ก็คือตรงข้อเท้าของเขาเลย ข้อเท้าของเขามีปีกขนาดยักษ์สองข้าง คือปีกสองข้างเนี้ยมันสร้างความสมดุลที่เขายืนอยู่ตรงปลายเท้าอะค่ะ ให้เขาแบบสามารถยืนได้โดยไม่โยกเยกไม่อะไรนะคะ และชายหนุ่มคนนี้เนี่ย ดูจากท่าทางเลยนะคะ ท่าทางเขาสนใจอะไรที่อยู่ด้านขวาของเขา แต่ความหลงไหลในสิ่งที่เขามองอยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะเกินจริงค่ะ เหมือน over action ไปหน่อย รวมถึงว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ย เบื้องหลังของภาพเราจะเห็นแสงสีทองแบบส่องมารวมตัวอยู่กับเขานะคะ และด้านหลังของเขามันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ คือแสงสีทองกับรูปสามเหลี่ยมนั้นน่ะ มันหมายถึงจินตนาการมากมายที่เขามีนะคะ แต่รูปสามเหลี่ยมอ่ะ มันทำให้การจินตนาการของเขาอ่ะ มันอยู่บนหลักเหตุและผลค่ะ คือว่าเขาอ่ะมีจินตนาการที่ว่าอย่างน้อยก็ based on เหมือนเหตุและผลมีแบบมีอะไรที่มาอ้างอิงในจินตนาการของเขานะคะ และเรามาดูกันค่ะ บนหัวของเขาเนี่ยมีงูสองตัวพันอยู่คล้ายๆกับเป็นผ้าโพกหัวนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นปีกออกมาเนี่ย อันเนี้ยคือดวงตาแห่งฮอรัสนะคะ โดยตรงกลางของสัญลักษณ์เนี้ยเราจะเห็นรูปภาพเป็นคล้ายๆนกใช่ไหมคะ หรือเครื่องบินมันคล้ายๆเครื่องบิน อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นนกพิราบนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ในด้านความหมายของไพ่นะคะ คือถ้า The Fool เนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเหมือนจะเริ่มต้น แต่ว่ามันก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรที่แน่นอนนะคะ ก็ The Magus เนี่ยก็เป็นตัวแทนของบางสิ่งบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นนะคะ คือมันเหมือนเริ่มมีตัวตนมากขึ้นจากแบบ อ่า The Fool เป็นแค่เมล็ดเนี่ย อันเนี้ย The Magus เนี่ยเริ่มงอกแล้ว เริ่มเห็นเป็นต้นละว่ามันจะเจริญเติบโตขึ้นมาค่ะ ดังนั้นเนี่ยความหมายของไพ่นะคะ มันก็จะหมายถึงความกระตือรือร้นนะคะ การเติมเต็มตัวตน ความมุ่งมั่นที่จะเติบโตนะคะ แล้วก็การมีพลังชีวิตนะคะ ที่มีพลังชีวิตไม่ค่อยธรรมดานะคะ มี ค่อนข้างแบบ อ่า มีพลังชีวิตมาก แล้วก็การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นนะคะ ที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียด มีความชัดเจนนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า The Fool เนี่ย คือเหมือนการเริ่มต้นโดยที่ไร้ทิศทางใช่ไหมคะ คือคล้ายๆแค่ว่า เอ้ย ค้นพบอะไรคิดขึ้นมาอะไรได้บ้าง แต่ The Magus เนี่ยกลับมีการตัดสินใจก้าวแรกอย่างเด็ดขาดค่ะ คือเหมือน The Magus เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร สิ่งที่เขาทำจะบรรลุเป้าหมายอะไร แล้วก็ มันก็เลยทำให้ เขาเนี่ยสามารถแบบโฟกัสไปในสิ่งที่เขาทำได้อย่างดีค่ะ แต่ว่าด้านมืดของไพ่ใบนี้นะคะ คือบางครั้งอ่ะมันจะเป็นการที่ เหมือนพยายามอย่างไร้ประโยชน์ค่ะ โดยที่บางครั้งคือคิดในแง่ดีเกินไป หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการทำอะไรเพียงแค่เพื่อให้ตัวเองพอใจนะคะ คือเหมือนรักตัวเองมากเกินไป แล้วก็ทำอะไรทุกอย่างคือใช้สติปัญญาใช้สิ่งต่างๆที่เรามีอะเพื่อทำอะไร ให้เป็นผลประโยชน์แก่ตัวเองเท่านั้นนะคะ เอางี้ก็คือ ข้อดีเนี่ยของตัวไพ่เนี่ยมันจะเป็นสื่อถึงความตั้งใจเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกระตือรือร้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นความก้าวร้าวที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวอาจจะใช้พลังใช้ทักษะในทางที่ผิดค่ะ จากที่รู้ความหมายของไพ่กันไปแล้วนะคะ เรากลับมาดูที่ตัวภาพกันดีกว่าค่ะ คือคุณจะเห็นนะคะว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยปลายเท้าของเขาเนี่ยจะหลดอยู่ตรงจุดจุดเดียวนะคะ แบบเหมือนยืนอยู่บนแท่งอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ มันคล้ายๆกับว่า เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของนกไอบิสอะค่ะ ซึ่งนกไอบิสเนี่ย น่าจะเป็นนกที่ชอบยืนอยู่ด้วยขาข้างเดียวนะคะ มันก็เลยดูเป็นแท่งๆ แล้วเขาก็แบบทรงตัวด้วยความสมดุลนะคะ นกไอบิสเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเทพซอสนะคะ คือเทพแห่งปัญญาของอียิปต์ตามชื่อสำรับไพ่เลยค่ะ ไพ่ Thoth tarot นะคะ คือเทพซอสเนี่ยก็จะเป็นการที่อยู่เหนือจิตใต้สำนึกนะคะ คือว่ามีเจตจำนงของตัวเอง และอย่างที่เราได้พูดกันไป ว่า ตัวเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ย มีสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าตรงข้อเท้าเนี่ย มันมีปีกสองข้างงอกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ และ ด้วยลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราจะพูดถึงใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเทพกรีกนะคะ เทพเฮอร์มิสของกรีกค่ะ โดยที่เขาก็ มีบอกกันมาว่านะคะ ว่าเทพเฮอร์มิสแล้วก็เทพซอสเนี่ยคืออาจจะเป็นเทพองค์เดียวกันนะคะ แต่วันนี้นะคะเราขอเล่า เกี่ยวกับเทพเฮอร์มิสค่ะ เขียนเหมือนแอร์เมสนะคะ แต่ว่าอ่านว่าเฮอร์มิสค่ะ เทพเฮอร์มิสนะคะ ตามตำนานกรีกเนี่ยก็คือบอกว่าเป็นหนึ่งในสิบสองเทพแห่งโอลิมปัสนะคะ แล้วก็ตามโรมันเนี่ยคือเป็นเทพเมอร์คิวรีนะคะ แล้วก็ถ้าในอียิปต์ก็จะอาจจะเป็นเทพซอสอย่างที่บอกไป หรือบางที่บางข้อมูลก็จะบอกว่าเป็นเทพอนูบิสนะคะ ซึ่งเทพเฮอร์มิสเนี่ย เป็นผู้ส่งสารของเหล่าเทพนะคะ คือเขาได้รับยกย่องให้เป็นเทพในหลายๆสาขานะคะ คือเป็นเทพผู้พิทักษ์ เป็นเทพผู้ส่งสาร เทพนักการทูต เทพนักเดินทาง เทพของโจร เทพของพ่อค้านะคะ คือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนช่างพูดช่างเจรจาค่ะ คือมีสติปัญญาใช้ในการพูดในการเจรจานะคะ รวมถึงว่าเขาเนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยอย่างที่เราเห็นเลยว่าเขาอะ มี รองเท้าใช่ไหมคะ ที่มีปีกอยู่ คือ รองเท้าที่มีปีกเนี่ย เขาเรียกว่าทาราเรียนะคะ คือเป็นสัญลักษณ์ของเทพเฮอร์มิสเลย แล้วก็ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้รับหน้าที่เป็น อ่า เรียกว่าไซโคปอมนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำทางของวิญญาณ คือไปสู่ชีวิตหลังความตายอะค่ะ ดังนั้นเรื่องเรื่องนี้เขาถึงได้เทียบเป็นเทพอนูบิสของอียิปต์นะคะ และมาดูประวัติของเทพเฮอร์มิสกันดีกว่านะคะ ว่าเทพเฮอร์มิสเนี่ยก็เป็นบุตรชายนะคะของซูสนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ ซูสเหมือนมีหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วก็กับมารดาคือพระนางไมอานะคะ ที่เป็นลูกของยักษ์ไททันแอตลาสค่ะ คือเทพเฮอร์มิสเนี่ยมีชื่อเสียงมากว่าเป็นเทพแห่งเล่ห์กลนะคะ เขาชอบที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมที่จะเอาชนะเหล่าเทพ บางทีเพื่อช่วยมนุษย์ก็มี แต่ว่าบางทีก็เพื่อความบันเทิงความพึงพอใจของตัวเขาเองนะคะ ทำไมเขาถึงเป็นเทพแห่งการใช้เล่ห์กล คือแบบเราก็จะต้องดูตั้งแต่เขาเกิดเลยค่ะ โดยที่ตั้งแต่เทพเฮอร์มิสเกิดมาเนี่ย เกิดมาตอนรุ่งสางนะคะ ซูสไปมีอะไรกับพระนางไมอาเสร็จแล้วพระนางไมอาก็ท้องแล้วก็ไปแอบคลอดลูกอยู่ในถ้ำไครีนนะคะ ตอนรุ่งสางเลย พอเฮอร์มิสแบบเกิดขึ้นมาเป็นทารกเนี่ย ก็วางแผนอะไรไว้ในใจแล้วค่ะ เที่ยงวันนะคะ เขาแอบหนีออกมาจากตะกร้าของเขา หนีออกมาแล้วก็เจอฝูงวัวที่เทพเจ้าอพอลโลเป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ เขาขโมยวัวทั้ง ห้าสิบ ตัวนั้นน่ะ โดยที่เขามีวิธีการที่ทำให้ อ่า ไม่ถูกค้นพบนะคะ บ้างก็ว่าเหมือนเขาใส่แบบคล้ายๆรองเท้านะคะ ให้วัวมันเดินไป คือเป็นรองเท้าที่แบบกลับด้าน ที่รอยเท้ามันกลับด้านนะคะ พอวัวเดินไปข้างหน้าเนี่ย รอยเท้ามันก็เหมือน เหมือนว่าเดินไปข้างหลังใช่ไหมคะ เดินไปอีกทางนึง อีกอย่างนึง เขาบอกว่าเทพเฮอร์มิสเนี่ยบังคับวัวให้เดินถอยหลังไปค่ะ แล้วก็เดินผ่านทะเลทรายไป ซึ่งพอผ่านทะเลทรายไปเนี่ย รอยเท้ามันก็จะถูกลบหายไปใช่ไหมคะ แล้วก็เดินผ่านแบบหลายๆที่ ซึ่งแบบตามหาเทรสไม่เจออะไรอย่างนี้ว่าแบบไปที่ไหนกันแน่นะคะ คือเทพเฮอร์มิสเนี่ยก็นำพวกมันไปซ่อนไว้ในถ้ำนะคะ ที่ไพลอสนะคะ แล้วก็สองตัวเนี่ยเขาอยากลองชิมเนื้อวัวค่ะ เขาอยากรู้ว่าทำไมมนุษย์กินแล้วบอกว่าเนื้อวัวเนี่ยอร่อยเลิศล้ำนะคะ เขาก็จับวัวทั้งสองตัวเนี่ยนะคะ ไปบนแท่นพิธีนะคะ ขึงหนังขึงอะไรเต็มที่มีแท่นพิธีเรียบร้อย คือแซงว่าเป็นการสังเวยเพื่อเทพเจ้านะคะ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็คืออยากกินนะคะ จุดประสงค์หลักอยากกินเนื้อต้มเนื้อย่างเนื้อตุ๋นเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้กินนะคะ อร่อยค่ะ และเมื่อเขาได้ลิ้มรสเนื้อวัวเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วนะคะ เขาก็เดินทางกลับไปที่ถ้ำค่ะ โดยที่หน้าถ้ำเนี่ยเขาได้เห็นว่า เฮ้ย มันมีเต่าอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็กระดองเนี่ย ดูสวยงามมากนะคะ เขาก็ต่อรองกับตัวเต่าเนี่ยว่าฉันอยากจะได้กระดองของเธอมาทำเป็นพิณให้กับฉัน ฉันเป็นเทพเจ้า ฉันแบบเหมือนเธอจะได้สังเวยตัวเองเพื่อเทพเจ้าต่อรองไปต่อรองมา เต่าเนี่ยก็ยอมสละชีวิตแล้วก็มอบกระดองให้กับเขาไปนะคะ แล้วเฮอร์มิสก็เอากระดองเนี่ยรวมกับอ่าอวัยวะต่างๆของวัวที่เขาเก็บไว้นะคะ อาจจะเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยมาขึงทำเป็นสายทำเป็นเครื่องดนตรีที่เรียกว่าลายค่ะ หรือว่า มันคล้ายๆกับเป็นพิณชนิดหนึ่งนะคะ และแล้ว เขาก็แอบกลับเข้าไปในตะกร้าเด็กทารกเช่นเดิมค่ะ แม่ของเขาไม่ใช่ไม่รู้นะคะ เขาก็เห็นเขาบอกว่าโอ๊ย เธอเนี่ยไปยุ่งกับใครไม่ยุ่ง ยุ่งกับเทพอพอลโล ซึ่งเป็นแบบ ลูกลูกพี่ลูกพี่ในแบบ ในเทพกรีกนะคะ ก็ ชะตาขาดแน่นอน อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเฮอร์มิสก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวทำตัว innocent แล้วก็เข้าไปอยู่ในตะกร้านอนหลับไปนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเทพอพอลโลก็ต้องรู้เมื่อวัวของเขาหายนะคะ เขาก็ไปตามหานะคะ คือตอนแรกอะเขาก็ตามหาจากแบบอ่าหลักฐานที่เห็นอยู่ พอตามตามหลักฐานเดินตามไปเงี้ย เอ้ย มันก็พาไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้พาไปยังจุดที่วัวอยู่นะคะ แต่เขาก็มีการแบบตามหาด้วยอ่าการดมกลิ่นพลังงานของเทพอะไรเงี้ยค่ะ คล้ายๆแบบใช้ดูพลังงานว่ามีพลังงานเทพหลงเหลืออยู่ เขาก็แบบ ตามไปจนถึงไพลอสนะคะ แต่เขาก็ยังหาไม่เจอค่ะ เพราะว่าเฮอร์มิสได้ซ่อนวัวของเขาไว้ในถ้ำใช่ไหมคะ เขาเจอคนเลี้ยงสัตว์คนหนึ่งชื่อว่าบาทอสค่ะ เป็นคนแก่นะคะ คนแก่เลี้ยงสัตว์คนหนึ่ง เขาก็ถามบาทอส บาทอสก็บอกว่า โอ๊ย มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลย สิ่งที่ฉันเห็นนะ ฉันเห็นวัวของคุณ แต่ว่าฉันเห็นเด็กทารกบังคับวัวของคุณเดินถอยหลังข้ามทะเลทรายไป คือแบบ แน่นอนนะคะว่าบาทอสเนี่ยจุดจบเนี่ย คือเฮอร์มิสไม่ปล่อยไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาปากโป้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็โดนเสปให้กลายเป็นหินค่ะ ในที่สุดนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องหลังจากนั้นนะคะ คือเอางี้กลับมาที่อพอลโลนะคะ อพอลโลก็แบบเหมือนพอรู้แล้วว่าใครเป็นหัวขโมยเนี่ย ก็ เฮอร์มิสนี่เองเป็นเทพที่เพิ่งเกิดใหม่เป็นเจ้าเด็กทารก อ่ะไปเอาเรื่องเลยไปหาพระนางไมอานะคะ ที่ถ้ำไคลีน พอไปหาปุ๊บ ก็ตั้งข้อหาเลย เฮอร์มิสแกเป็นคนที่ขโมยวัวของฉันไปใช่ไหม เฮอร์มิสก็ ทำตัว innocent ลืมตามาแบบเหมือนอยู่ในห่อผ้า แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น อพอลโลเห็นขึ้น ขึ้นค่ะ ขึ้นเลย ไปหาซูสเลยค่ะ ไปฟ้องซูสค่ะ ไปหาซูสว่าฉันจะต้องเอาเรื่องให้ได้ ต้องให้ ให้เจ้าเทพทารกเนี่ย มารับผิดชอบมาเอาวัวของเขาคืนมา เขาจะต้องเอาวัวคืนมา แล้วเฮอร์มิสทำอะไร เฮอร์มิสหยิบเอาเครื่องดนตรีที่เขาทำขึ้นมาเอง handmade พิณนะคะ ก็เอามานั่งเล่น เหมือนทำเป็นร้องเพลงอวยพรเทพเจ้า เหมือนสรรเสริญซูส สรรเสริญพระนางไมอา สรรเสริญอพอลโล สรรเสริญแบบการที่เกิดมาของตัวเขา แล้วเป็นไงคะ อพอลโลได้ฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปกับเสียงดนตรีค่ะ เขาเนี่ย สนใจมากว่าไอ้เครื่องเครื่องนั้นเนี่ย พิณอันนั้นเนี่ยมันคืออะไร ทำไมเจ้าเป็นคนทำขึ้นมาเหรอ นี่แบบมหัศจรรย์ใจมาก กลายเป็น แบบเป็นเพื่อนกันไปซะงั้น อพอลโลก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันอะ ยกโทษให้ละ เหมือนได้ฟังเพลงเพลิดเพลินเคลิ้มใจ ยกโทษให้ ยกวัวให้ด้วย แต่ขอพิณได้ไหม เฮอร์มิสก็อ่ะ ไม่ค่อยเต็มใจ แต่ก็อ่ะก็ได้ อืม คือ คือรู้อะว่าตัวเองผิดอะ แต่บางทีก็แบบไม่ได้ยอมรับผิดไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะ ก็บอกว่า อืม ก็ได้ ก็คือทุกคนรู้กันว่าเขาทำผิด แต่เขาก็แบบ อ่ะ หลีกเลี่ยงไปได้นะคะ และก็หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเฮอร์มิสก็เลยได้กลายมาเป็นผู้ดูแลฝูงวัวแทนอพอลโลนะคะ แล้วก็กลายเป็นแบบเป็น big bro small bro กัน เหมือนแบบเป็นพี่น้องกันที่สนิทสนมกันไปซะงั้นค่ะ เรื่องราวการหลอกเอาของจากอพอลโลของเฮอร์มิสเนี่ยก็ยังไม่จบนะคะ คือระหว่างที่เขาดูแลฝูงวัวอยู่เนี่ยเขาก็ว่างใช่ไหมคะ เขาก็ประดิษฐ์คิดค้นอะไรของเขามาใหม่ เครื่องดนตรีอีกแล้วค่ะ เหมือนเป็นคล้ายๆปี่ มานะคะ เขาก็ประดิษฐ์ปี่ขึ้นมาแล้วก็เป่าร้องไป อพอลโลผ่านมาทักทายผ่านมาเห็น เอาอีกละ เห็นเครื่องดนตรี อยากได้ นั่นมันอะไรน่ะ เธอ อยากรู้ ฉันอยากรู้ว่านั่นมันคืออะไร ฉันขอได้ไหม เฮอร์มิสก็ อ่ะ มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน อพอลโลก็เลยแบบ อ่ะ เนี่ยแหละ เขามีไม้ทองคำนะคะ ที่เขาถือไว้เนี่ย เพื่อที่เขาแต่ก่อนเขาเป็นคนดูแลวัวใช่ไหมคะ เขาก็จะมีไม้ที่ว่าไว้ต้อนวัวไว้อะไรเงี้ย เขาก็อันเนี้ยเป็นไม้ทองคำ ฉันยกให้นายเลย แลกกับปี่อันนั้น เฮอร์มิสก็บอกว่า เอ้ย มันไม่น้อยไปหน่อยเหรอ เขาอะ ขอเรียนรู้ศาสตร์การทำนายจากอพอลโลด้วยค่ะ และเขาก็ แลก แบบเหมือนจ่ายหนึ่งนะคะ แต่ได้กลับมาถึงสองค่ะ ได้ทั้งศาสตร์การทำนาย ได้ทั้งไม้เท้าค่ะ โดยที่ไม้เท้าเนี่ยในอนาคตนะคะ มันจะเรียกว่าไม้เท้ากาดูเซียส เพราะว่าเฮอร์มิสเนี่ยเข้าไปห้าม งูสองตัวที่มันสู้กันอยู่นะคะ แล้วเขาก็ใช้ไม้เท้าเนี่ย ทิ่มไปตรงกลางเลยค่ะ ระหว่างงูสองตัว งูสองตัวเห็นไม้เท้าก็แบบพันเลื้อยพันรอบไม้เท้านั้น ก็เกิดเป็นไม้เท้าที่มีสัญลักษณ์ของงูสองตัวนะคะ แล้วก็เรียกว่าไม้เท้ากาดูเซียสในต่อมาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องราวที่น่าแปลกของเฮอร์มิสเนี่ย ก็คืออย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะว่าพระนางเฮราเนี่ยภรรยาหลวงของซุสนะคะ เป็นคนที่ มีความอิจฉาริษยา มีความหึงหวงซุสอย่างแรงนะคะ คือเกรี้ยวกราดมาก แล้วก็ปกติอย่างในเคสเดโอนิซัสเนี่ยนะคะ เอายักษ์มาฉีกร่างเป็นชิ้นๆโยนลงทะเล แล้วทุกคนต้องมารวบรวมกันมาคืนชีพให้ใหม่อะไรเงี้ย แต่กับเฮอร์มิสนี่ไม่เลยค่ะ พระนางเนี่ยค่อนข้างจะชอบอกชอบใจนะคะ อาจจะด้วยความฉอเลาะของเฮอร์มิสเนี่ยทำให้พระนางเนี่ยแต่งตั้งเฮอร์มิสให้เป็น ทูตนะคะ ที่นำพาวิญญาณไปสู่โลกแห่งความตายค่ะ และเฮอร์มิสเองเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากซูสนะคะ เขาเป็นหนึ่งในคนที่ไปดูแลไดโอนิซัสนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ในเรื่องราวนี้นะคะ ความรักของซูสที่มีต่อพระนางไอโอนะคะ หรือว่า อีโอ อันนี้ไม่แน่ใจในการออกเสียงนะคะ คือว่าซูสเนี่ย ได้เสกพระนางอีโอเป็นวัวนะคะ เพื่อซ่อนเธอจากพระนางเฮรานะคะ ซึ่ง พระนางเฮราก็รู้แหละ คือแบบ อืม สามีตุกติกเนาะ แบบเหมือนทำเป็นเสกเป็นวัวนะ เขาก็เลยขอวัว จากซูส ฉันขอได้ไหมอ่ะ วัวตัวนั้นอ่ะ มันสวย ฉันชอบ อยากได้ ซูสก็แบบ อืม ก็ให้แบบไม่เต็มใจอ่ะ แต่ก็ต้องให้ไปเพราะเมียนั้น ไม่งั้นก็แบบ เหมือนว่ามันจะมีเขามีอะไรเดี๋ยวโดนจับได้นะคะ พอได้วัวมาแล้วเนี่ย พระนางเฮราก็ให้ยักษ์นะคะ ยักษ์พันตาอากอส เป็นผู้พิทักษ์มัน ซุสก็เลยต้องไปไหว้วานเฮอร์มิสนะคะ ว่าแบบเหมือนช่วยด้วยเถอะ ช่วยไปเอาพระนางไอโอกลับมา ฉันรักเขามาก ฉัน หลงไหล ฉันอยากได้เขากลับคืน อยู่กับเฮราเนี่ย อยู่โดยใต้ความดูแลของยักษ์พันตาอากอสเนี่ย ไม่น่าจะ ไม่น่าจะปลอดภัย เหมือนชะตาขาดแน่นอน อ่ะ เฮอร์มิสก็ไปหาวิธีค่ะ ที่ว่าจะกำจัด ปราบยักษ์อากอสนะคะ โดยที่ว่าคือยักษ์อากอสเนี่ยเหมือนว่าจะสู้ยากมาก เพราะว่าเขามีอยู่พันตา มีดวงตาอยู่ทุกที่ แล้วก็ไม่ว่าเฮอร์มิสจะขยับไปไหนเนี่ย ยักษ์ก็มองเห็นไปหมดนะคะ ดังนั้นแล้ว เฮอร์มิสเนี่ยก็เลยใช้เล่ห์เพทุบายไปค่ะ โดยที่ว่า เขาอ่ะก็แปลงเป็นคนเลี้ยงสัตว์นะคะ เอานางฝูงแพะไปตามถนนนะคะ เจอยักษ์อ่ะ เจอยักษ์ก็เลยชวนคุย ชวนคุยแล้วก็แบบเหมือนว่า ขอนั่งด้วย ขอนั่งด้วย เล่านิทานไป เล่นดนตรีไป ยักษ์ได้ฟังก็แบบ อืม เคลิ้ม เคลิ้มไปกับเฮอร์มิสนะคะ แล้วก็เหมือนว่าพอเคลิ้มปุ๊บบรรยากาศมันก็ดีใช่ไหมคะ อยู่ภายใต้ร่มไม้นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนปล่อยวัวไว้ข้างหลัง ฉันแบบ อ้าว ฉันมีตาอื่นดูอยู่อะไรเงี้ย ไม่เป็นไร อ่ะ แต่เฮอร์มิสก็เล่าก็กล่อมไปนะคะ เล่านิทานอย่าง เล่านิทานก่อนนอนอะ อย่างเงี้ยแหละ ก็คือ มันก็ทำให้ตาของยักษ์อากอสนะคะ ปิดไปทีละดวง ทีละดวง ทีละดวงค่ะ จนในที่สุด เขาก็เผลอหลับไปทั้งพันตาของเขาอ่ะ ก็หลับตาไปค่ะ และพอได้จังหวะนั้น เฮอร์มิสก็นำดาบขึ้นมา ฟันคอยักษ์อากอสขาดเลย แล้วก็ ภารกิจสำเร็จค่ะ ช่วยพระนางไอโอที่เป็นวัวนะคะ อยู่ในภาพวัวนะคะ กลับคืนสู่อ้อมกอดของซุสได้ค่ะ และด้วยความที่เขาเป็นลูกรักของซุสนะคะ เรื่องราวความรักของเขาเนี่ยไม่ต่างจากพ่อเลยค่ะ ได้พ่อมาเต็มๆ มีบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านกลางนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ดีกว่า ที่เราจะเล่ากันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพีอโฟไดส์ค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเทพีอโฟไดส์เนี่ยมีชื่อเสียงด้านความงามนะคะ เธอสวยงามมากตะลึงงันเห็นแล้วชอบเห็นแล้วใครไม่รักไม่หลงก็แบบก็แย่ละ ตาบอดหรือเปล่า เฮอร์มิสเห็นก็ชอบค่ะ หลงรักนางค่ะ แล้วก็เข้าไปแอลเอิญไปพูดคุยนะคะ แต่นางก็แบบ โอ๊ย นี่มันอะไรเนี่ย เจ้าเทพทารก เธอเป็นเด็กน้อยเนี่ย แบบเหมือนประมาณว่าฉันเนี่ย ฉันสามสิบแล้วอะ เธอแค่ห้าขวบ เธอกล้า กล้าดียังไงมาแบบมาแอลเอิญฉันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบปีนเกลียวหรือเปล่า อ่ะ เทพอโฟไดส์ก็ ปฏิเสธเฮอร์มิสไปค่ะ เฮอร์มิสก็รู้สึก โอ้น้อยเนื้อจำต่ำใจค่ะ เอาไปฟ้องพ่อค่ะ ซุสเห็นลูกรักอะ ลูกรักแบบอยากได้ผู้หญิงอะ แล้วก็จริงๆแล้วผู้หญิงก็เป็น พี่น้องพ่ออะไรเงี้ย แบบเหมือน ในเครือเครือเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ช่วยค่ะ ช่วยลูกค่ะ โดยที่วันหนึ่งนะคะ พระนางอโฟไดส์อาบน้ำอยู่ค่ะ ในแม่น้ำลำธารนะคะ ก็ถอดรองเท้าไว้ใช่ไหมคะ ซูสก็ส่งนกอินทรีค่ะ มาโฉบเอารองเท้าของนางนะคะ ไปให้กับเฮอร์มิสค่ะ พระนางก็แบบ เฮ้ย อาบน้ำเสร็จ ทำไมรองเท้าของฉันหายไป อันนี้ไม่เข้าใจนะคะว่าพวกเทพเนี่ยเขามีรองเท้าอยู่คู่เดียวหรือเปล่า พระนางก็ตามหาค่ะ จนไปเจอว่ารองเท้าของพระนางเนี่ยอยู่กับเฮอร์มิสนะคะ แล้วนางก็ต่อรองค่ะ เอารองเท้าของฉันคืนมานะ เฮอร์มิสก็บอกว่า มาอยู่ด้วยกันสักคืนนึงสิ แล้วเดี๋ยวฉันจะคืนให้ พระนางก็ ก็มีรองเท้าอยู่คู่เดียวอ่ะ มันก็ต้องยอมอ่ะ เออ ไม่งั้นก็ต้องเดินเท้าเปล่าเนาะ อ่ะ ก็เสร็จสมอารมณ์หมายนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันค่ะ ครั้งเดียวจบค่ะ ซึ่งก็เรียกเทพองค์นั้นนะคะ ว่าเฮอร์มาโฟรไดต์ค่ะ และเราก็มาปิดท้ายด้วยเรื่องราวที่ค่อนข้างเบาสมองจากนิทานอีสปที่เกี่ยวกับเฮอร์มิสกันดีกว่าค่ะ โดยเรื่องแรกนะคะ ก็บอกว่ามีช่างฝีมือคนหนึ่งนะคะ เขาก็เหมือนทำแบบรูปปั้นแกะสลักขายเนาะ แล้วก็เขาก็บูชาเทพเฮอร์มิสค่ะ เพราะว่าเทพเฮอร์มิสเนี่ยเป็นเทพแห่งการค้าขาย บูชาทุกวันมีเหล้าเซ่นไหว้ มีของมาเซ่นไหว้เสมอ จงรักภักดีมาก แต่ว่าการค้าขายของเขาไม่ได้รุ่งเรืองขึ้นเลย จนในที่สุดเขาแบบบูชาทุกวันน่ะ ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ เขาโมโหค่ะ เขาก็เลยโยนรูปปั้นนั้นน่ะไปยังกำแพงค่ะ แล้วพอโยนไปกำแพงก็พัง แต่พอกำแพงพังพังเนี่ย กลับมีเหรียญทองไหลออกมาจากกำแพงค่ะ แล้วเขาก็แบบเฮ้ยเก็บรวบรวมเหรียญทองนั้น แล้วก็ดูที่รูปปั้นตรงพื้นนะคะ บอกว่าเธอเนี่ยเป็นเทพเจ้าภาษาอะไร เหมือนคนเขาจงรักภักดีอ่ะ คนเขาแบบเหมือนบูชาเคารพเนี่ย ไม่ชอบเหรอ ต้องให้ปฏิบัติอย่างนี้ เธอถึงจะมอบอะไรตอบแทน เนี่ยแหละค่ะ เป็นเรื่องแรกนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ก็จะเกี่ยวกับช่างประติมากรอย่างเช่นเคยนะคะ โดยที่ว่าเขาก็ขายรูปปั้นหินอ่อนสีขาวของเฮอร์มิสนะคะ แล้วก็มีชายสองคนมาต้องการรูปปั้นนี้นะคะ โดยที่ว่าคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากซื้อเพื่อให้ลูกชายที่เพิ่งเสียชีวิตไปอยากจะได้ไปวางไว้บนหลุมศพนะคะ เพื่อเคารพศพของลูกชาย กับอีกคนนึงนะคะ เป็นช่างฝีมือ คือแบบอยากที่จะอุทิศรูปปั้นนั้นน่ะให้แก่พระเจ้าด้วยตัวของเขาเองค่ะ พอดึกแล้วเนี่ย เออ เหมือนก็ยังขายไม่ได้ คือตัดสินใจขายให้กับใครไม่ได้นะคะ เขาก็เลยแบบเหมือนนอนหลับไป แล้วก็ฝันค่ะ แล้วเฮอร์มิสก็มาเข้าฝัน บอกว่าชะตาชีวิตฉันอะอยู่กับนายแล้วนะ ว่าฉันจะเป็นคนตาย หรือว่าจะเป็นเทพ และปิดท้ายกันดีกว่าค่ะ กับเรื่องสุดท้ายเลยนะคะ จากนิทานอีสปเช่นเคย แล้วก็เกี่ยวกับประติมากรอย่างเช่นเคย โดยที่ประติมากรเนี่ยขายรูปปั้นของเทพที่แบบเหมือนหลายองค์นะคะ คือเฮอร์มิสเนี่ยอยากรู้ว่าผู้คนน่ะเห็นคุณค่าของเขาขนาดไหน เขาก็ไปถามประติมากรคนนั้นค่ะ ตอนแรกถามถึงราคาของรูปปั้นซุสค่ะ เทพก็บอกว่า อืม รูปปั้นเนี้ยนะ ราคาสูง เฮอร์มิสก็ อืม เนี่ยแหละ เขาเห็นคุณค่าของเทพ ต้องตั้งราคาสูงๆ ถามต่อ แล้วรูปปั้นเฮราล่ะ อันเนี้ยเนี่ย ราคาสูงกว่าเมื่อกี้นี่อีก เทพเฮรานะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดนางโกรธ เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นตั้งราคาสูงกว่าซุสอีก เฮอร์มิสได้ยินดังนั้นเนี่ย คือเขามั่นใจละว่าเขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุด แล้วก็แบบเหมือนให้สิ่งดีๆกับมนุษย์เหมือนเป็นเทพแห่งการค้าขายอ่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนประติมากรคนนี้ รูปปั้นของเขาอ่ะต้องแพงที่สุดแน่นอนค่ะ เฮอร์มิสก็เลยถาม แล้วรูปปั้นอันนี้ล่ะ ชี้ไปที่รูปปั้นของเทพเจ้าเฮอร์มิส รูปปั้นของตัวเองนะคะ ประติมากรบอกว่า เออ ก็ถ้าคุณซื้อสอง สองอันแรกนะนะ ที่คุณถามไปอ่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยแถมให้ฟรีๆเลย จบค่ะ แล้วก็จบค่ะ สำหรับเรื่องราวของเฮอร์มิสนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบไหมคะ กับเรื่องราวของเทพเจ้าเฮอร์มิส เรื่องราวของไพ่ The Magus ในวันนี้ คุณรู้สึกว่าเทพเจ้าเฮอร์มิสเนี่ยแทนตัวไพ่แมกกัสได้ดีไหมคะก็ถ้าหากว่าชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นมีข้อติชม มีคำแนะนำอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็หากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้นะคะ คือทางเราก็จะพยายามปรับปรุงคลิปให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะพยายามหาข้อมูลหาสิ่งที่น่าสนใจเรื่องราวต่างๆมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกต่อไปนะคะ ช่วง Holy Myth เนี่ยเรายังทำอยู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่พิกคาร์ดเรามีทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนติดตาม Holy Miss กันต่อไปนะคะ และก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ